คนคนข่าววันนี้ไปชมไฮไลท์สีสันวันอารยสถาปัตย์ไทย 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกันจัดงาน Kick Off เปลี่ยนภาระเป็นพลัง สร้างสังคมเพื่อทุกคนที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับ
ผู้พิการไม่ใช่ภาระของสังคม แต่ผู้พิการเป็นพลังที่สำคัญแล้วก็มีศักยภาพไม่แพ้คนทั่วไป เราจึงเห็นว่าโครงการนี้เราต้องมาร่วมกันรวมพลังในการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพื่อสังคมทุกคน
สาระสำคัญของงานนี้คือการนำหลักอารยสถาปัตย์คือหลักการออกแบบที่เป็นธรรมสำหรับคนทั้งมวลไปสู่ภาคปฏิบัติ เพื่อให้มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเพราะนั่นคือก้าวแรกที่จะนำไปสู่สิทธิโอกาสความเสมอภาคทางด้านอื่นๆตามมาของคนพิการ ดังนั้นถนนทุกสายในงานนี้จึงมุ่งไปสู่การแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมที่พิการแก้ปัญหาการออกแบบที่ไม่เป็นธรรมที่ผ่านมา แก้ปัญหาคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำย่ำแย่ของคนพิการและนั่นคือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้วยครับ พรุ่งนี้มาฟังนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจัดหนักเรื่องนโยบายอารยสถาปัตย์เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการและผู้สูงอายุทั่วเมืองไทยครับ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ซึ่งเราถือว่าการพัฒนาอารยสถาปัตย์นั้นเป็นสิ่งเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ผู้พิการในสังคมนั้นสามารถที่จะดำรงชีวิตในสังคมได้เป็นปกติเช่นเดียวกับคน ปกติทั่วไปนะคะ